สมองคือสิ่งสร้างสรรค์เราต้องป้องกันให้สุดชีวิต
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Puenkaew เพื่อนแท้ของเด็กไทยเช่นเคยค่ะ
พี่ติ๊กครับป้าหญิงใหญ่ครับ ช้างน้อยได้เข้าประกวดวาดรูปประจำชั้นด้วยครับนี่ครับ
โอ้
พรุ่งนี้จะเอาไปโรงเรียน ไม่รู้ว่าจะได้รางวัลหรือเปล่า
โหไหนดูสิจ้าขอป้าหญิงใหญ่ดูโอ้โหช้างน้อยเก่งมากเลยช้างน้อยป้าหญิงใหญ่ปลื้มใจจริงๆโอ้ยพี่ติ๊กดูสิคะดูสิคะ
ครับ
โอ้โห
อืมอืม อืม
เป็นไงบ้างครับพี่ติ๊ก
เยี่ยม สีสันเยี่ยม เส้นสายเยี่ยม
ชัยโย เห็นไหมล่ะช้างน้อยเก่งช้างน้อยเก่ง
ว่าแล้วไหมล่ะว่าแล้วไหมล่ะ ช้างน้อยมีโอกาสชนะแน่ๆเลยเนี่ย
เส้นสายเยี่ยมเนี่ยก็คือเส้นสปาเกตตี้นะครับ
โห
อ้าว
พี่ติ๊กอ่ะ
เอาไงงั้นล่ะคะพี่ติ๊ก
นี่ ประเด็นของช้างน้อยนะครับมีแต่ประเด็นเดียวนั่นก็คือเรื่องของการกินนั่นเองนี่ดูสปาเกตตี้และดูนี่นะครับ สุขสันต์วันเกิดพี่ติ๊กนี่พิซซ่าจานเริ่มเทิม สุขสันต์วันสงกรานต์นี่มีไก่ทอดกับปลาทอดข้าวเหนียวด้วยนะฮะสุขสันต์วันเกิดป้าหญิงใหญ่ แฮมเบอร์เกอร์โอ้โห <laughs> แล้วก็ Happy New Year โอ้โหไอศครีม3โคน3ชิ้นก้อนใหญ่ๆเลยนะครับนี่
เออ
พี่ติ๊กว่าช้างน้อยเนี่ยก็มีความสามารถนะครับแต่ว่าน่าจะใช้ความคิดถ่ายทอดลงมาในงานศิลปะ
เฮ้อ
อันนี้ช้างน้อยต้องพัฒนานะครับเรื่องของประเด็นไม่ใช่ว่ามีแต่ประเด็นเรื่องกินอย่างเดียวนะครับเอาความคิดดีๆเนี่ยใส่ลงไปในงานศิลปะสิครับ
ต้องมีประเด็นด้วยเหรอครับ ก็ประเด็นของช้างน้อยก็คือ เรากินกันอย่างอิ่มมีพี่มันในวันหยุดนักขัตฤกษ์ยังไงล่ะครับ
แหมพี่ติ๊กพูดถูกนะจ๊ะช้างน้อยอย่าเสียใจนะจ๊ะเพราะว่าศิลปะเนี่ยเป็นสิ่งที่มีอิทธิพลกับมนุษย์มากเลยตั้งแต่ภาพวาดละครเพลงดนตรีนะจ๊ะแม้แต่ภาพยนตร์ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยสามารถนำมาสื่อความคิดที่สร้างสรรค์ได้เพราะฉะนั้นช้างน้อยอาจจะต้องคิดแล้วก็วาดภาพที่มีประโยชน์มากกว่าเรื่องกินนะจ๊ะ
พูดถึงเรื่องนี้นะครับช้างน้อยโอ้โหมีตัวอย่างเรื่องหนึ่งเป็นงานงานที่น่ารักมากๆเลยและที่สำคัญเป็นงานของเด็กๆด้วยนะครับพี่ติ๊กได้ไปร่วมงานมาโอ้โห โดยเขาให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของสันติภาพและก็นำเอาศิลปะเนี่ยนะครับมาเป็นสื่อนะครับแล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยส่งภาพเข้ามาประกวดกันแล้วก็เอามาจัดเป็นนิทรรศการโอ้โหโดยที่พี่ติ๊กก็ได้ขึ้นไปแจมด้วยนะครับแล้วก็มีรองศาสตราจารย์ดร.พิมเพนเวชชาชีวะมาเป็นประธานเปิดงานด้วยนะครับแล้วก็ลูกสาวของท่านนายกรัฐมนตรีก็มาด้วยโอ้โหวันนั้นเด็กๆสนุกกันมากเลยนะครับร้องเพลงกัน happy สวีวิบีกุ๊กกุ๊ก
รีบไปดูกันเถอะครับ ช้างน้อยรอไม่ไหวแล้ว
ช้าก่อนช้างน้อยเราจะต้องพักกันเดี๋ยวเดียวก่อนครับ1 2 3
เราจะพักเดียวเดียวเราจะพักเดียวเดียวเราจะพักเดียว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 
เดี๋ยวเดียวครับ
Puenkaew
When we live together, we learn to give to each other. สนุกดี We have fun to learn and share as one. We are the children of the world together. Oh, we are the
ทางเราเนี่ยนะคะเป็นมูลนิธิสหพันธ์สตรีเพื่อสันติภาพโลกเนี่ย งานส่วนใหญ่เราก็คือสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นในโลกหรือในสังคมใดก็ตามนะคะโดยใช้สตรีและเด็กเนี่ยเป็นผู้ที่ทำให้เกิดสันติภาพนะคะทีนี้ที่เราจัดงานอันนี้เนี่ยเราใช้เด็กๆอายุตั้งแต่4ขวบถึง6ขวบแล้วก็7ขวบถึง10ขวบเพราะเราถือว่าเด็กเนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์ เด็กนี่เป็นผู้ที่สื่อนะคะสันติภาพได้ดีที่สุดเพราะเด็กนี่เป็นผู้ที่นำความรักแต่นี่เขาจะสื่อยังไงนะคะเขาจะต้องสื่อโดยการวาดรูปภาพวาดของเขานี่แหละค่ะเป็นสิ่งที่เป็นสื่อกลางในการที่จะพูดเรื่องสันติภาพ
โลกกลมๆก็ใบเนี่ยเราใช้ท้องฟ้าด้วยกัน เรียนรู้และแบ่งปันไม่มีอะไรมากัน We are the children of the world together. Oh, we are the children of the world together.
ศิลปะนะคะนอกจากความงามแล้วเนี่ยคนที่สร้างศิลปะเนี่ยเป็นคนที่อันที่หนึ่งต้องมีสมาธิดี สองจะต้องเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์สามเป็นคนมองโลกในแง่ดีแล้วก็ละเอียดละออเขาถึงจะสร้างสรรค์งานศิลปะขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่สรรสร้างงานศิลปะมาเนี่ยจะเป็นคนที่ ดิฉันคิดว่าเป็นคนที่โชคดีนะคะเขาเป็นคนที่สามารถ นำศิลปะเนี่ยสื่อ ในการใช้ในชีวิตประจำวันได้ทุกอย่างค่ะเขาจะเป็นผู้ที่อดทนเป็นผู้ที่มองโลกในสิ่งที่สวยงามเขาจะเป็นคนที่มีความเข้าใจคนอื่นอย่างลึกซึ้งนะคะเพราะฉะนั้นคุณจะเห็นนะคะศิลปินไม่เคยรบกับใครค่ะ
When we live together, we learn to give to each other.
ฉันว่าศิลปะนะเป็นของที่เป็นส่วนกลางของทุกคนแล้วศิลปะเนี่ยเกิดได้กับทุกคนนะคะตั้งแต่เด็กจนกระทั่งผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องของผู้ใหญ่หรือครูบาอาจารย์อย่างเดียวเป็นเรื่องของตั้งแต่พ่อแม่ผู้ปกครองแล้วก็เด็กแล้วก็ครูบาอาจารย์รวมทั้งที่บอกว่าของผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนี่ดิฉันก็คิดว่า ถ้าสมมุติท่านเครียดนะคะท่านลองมาดูภาพนะคะต่างๆนะคะสีสันเนี่ยจะสื่อไปถึงตาท่านเนี่ยความเครียดมันจะหายไปค่ะแล้วก็ภาพวาดสวยๆจะทำให้ท่านเกิดจินตนาการนะคะมากกว่าในสิ่งที่ท่านเป็นอยู่ในชีวิตประจำวันนะคะอันนี้นะคะสามารถจะสลายความเครียดนะคะได้ฉะนั้นก็อยากจะให้ทุกภาคส่วนนะคะอย่างน้อยท่านในใจมีศิลปะแล้วเนี่ย หนึ่งนำความสุขมาให้ตัวเองแล้วก็ครอบครัวอันที่สองไปทำงานก็ประสบความสำเร็จอันที่สามจะเกิดความเข้าใจอันดีซึ่งกันและกันค่ะมันจะทำให้จิตใจเราสงบมากขึ้นค่ะ
ให้เด็กๆเขาให้เห็นได้ดูคุณค่าของการวาดรูปการใช้ เทคนิคการใช้สี แล้วก็ซึ่งมันจะสอดถึง นิสัยของเขาด้วย ซึ่งถ้าผู้ปกครองได้เรียนรู้ร่วมด้วย มันก็จะเป็นประโยชน์กับการที่ว่าครอบครัวได้สู่สันติ นะคะ
ผลตอบรับดีมากค่ะแล้วที่ดีใจที่สุดเลยคือเราทำไปทั่วประเทศค่ะนะฮะเรามีคณะกรรมการเนี่ยไปจัดการประกวดถึงสถานที่เป็นภาคนะคะมีภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานภาคกลางโดยให้เด็กภูมิภาคเนี่ยได้มีโอกาสมาประกวดแล้วก็ส่งรูปตอนแรกก็ส่งรูปมาก่อนค่ะแต่ว่าพอครั้งที่สองเนี่ยเราให้มาวาดสดๆต่อหน้ากรรมการเลยนะคะเพื่อเราจะได้รู้ว่าเขาเก่งจริงนะคะแล้วก็เป็นเด็กที่มีความคิดจริงๆค่ะ อันที่หนึ่งก็คือเรื่องเกี่ยวกับฝีมือในการวาดเรื่องที่สองคือวาดเข้ากับแนวคิดที่บอกไปหรือเปล่าอย่างเราบอกว่า สันติภาพคือความสุขเขาก็ต้องคิดว่าความสุขมีอะไรบ้างสันติภาพมีอะไรสันติภาพจะสื่อด้วยอะไรหรือว่าสันติภาพเกิดจากความร่วมมือนะฮะความรักความร่วมมือของทุกฝ่ายความเข้าใจอันดีของทุกฝ่ายนะฮะเขาจะสื่อมาในเป็นรูปนะฮะถ้าเห็นภาพแล้วคงจะเห็นนะฮะบางภาพเขาก็เขียนว่าทุกคนเนี่ยช่วยกันปลูกต้นไม้นะฮะแล้วก็ปลูกต้นไม้เนี่ยต้องช่วยกันโยงนะฮะใช้เส้นเนี่ยโยงคนทุกคนเข้าด้วยกันแล้วมีต้นไม้อยู่ตรงกลางอีกภาพหนึ่งซึ่งน่าประทับใจก็คือว่าเป็นรูปช้างติดหล่ม อีกคนหนึ่งช่วยดึงอีกคนนึงอีกหลายๆคนช่วยดันนะคะเนี่ยเป็นการร่วมมือร่วมใจสามัคคีแล้วก็ช่วยช้างให้พ้นทุกข์นะคะก็คนเราเวลาไม่มีสันติภาพนี่จะทุกข์มากค่ะถ้าสมมุติว่าเราเกิดสันติภาพเราไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันเราไม่ เกิดความเข้าใจผิดซึ่งกันและกันเนี่ยเราก็จะมีแต่ความสุขค่ะ
น้องขิมเข้าใจความสันติหมายความว่าเราจะไม่ไปคดโกงใคร เราจะอยู่อย่างสงบ และเราก็จะไม่ทำสิ่งที่ไม่ดีต่อสังคมค่ะ
สันติคือการสามัคคีไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันค่ะ
อยากให้ผู้ใหญ่ปรองดองกันค่ะ สามัคคีกันค่ะ อยากให้ผู้ใหญ่รักกัน หนูอยากจะฝากถึงผู้ใหญ่ว่าเราอยากให้มีความสามัคคีกัน รักกัน ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันค่ะ
อยากฝากถึงผู้ใหญ่ค่ะ ว่าเราต้องมีความสามัคคีกันและปรองดองไม่ทะเลาะกัน ให้ลูกหลาน รุ่นใหม่ดูค่ะ เพราะเป็นสิ่งไม่ดีค่ะ
ว้าวว้าวว้าวพี่ติ๊กชีโร่พี่โตชีริกฮีโร่ของช้างน้อย
ช้างน้อยเรื่องของเรื่องก็คือว่าเราควรจะต้องวาดรูปให้มีแก่นสาร แล้วก็ให้มีความคิดและก็เป็นประโยชน์ในเชิงสร้างสรรค์ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าวาดรูปสเปะสปะไปไม่มีความคิดไม่มีแนวคิดนะครับ
ว้าวพี่ติ๊กเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆทุกคนช้างน้อยปลื้มที่สุดเลยล่ะครับ
และเราก็โชคดีที่สุดนะคะที่สังคมไทยของเราเนี่ยมีศิลปินที่มีความสามารถแล้วก็มีน้ำใจอย่างพี่ติ๊กป้าหญิงใหญ่เนี่ยปลื้มผลงานของพี่ติ๊กและตัวพี่ติ๊กสุดๆเลยค่ะโอ้ประทับใจ
ครับป้าหญิงใหญ่ครับโอ้โหพอแล้วครับ
เจ๋งจริงๆครับ
ตอนนี้นะคะเราก็จะต้องพักกันสักครู่หนึ่งแล้วก็ไปดูเรื่องราวของความรู้อิโหน่อิเหน่กันค่ะพี่ติ๊กคะ
1 2 3เราจะพักเดียวเดียวเราจะพักเดียวเดียวเราจะพักเดียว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  เดียวเดียว Puenkaew เจ้าปัญญา Puenkaew เจ้าปัญญา
วุ่นวายและสับสนปัญหาก็หลากหลายเธอจะตัดสินใจยังไงดี เธอจะทำยังไงเธอจะทำยังไงเธอจะทำยังไงให้รู้อิโหน่อิเหน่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 เย่เย่
นักเรียนทุกคนจ๊ะวันนี้ทางสวนสัตว์เปิดใหม่ได้เชิญพวกเรามาวาดรูปสวยๆตกแต่งกำแพงของสวนสัตว์กันดังนั้นขอให้นักเรียนทุกคนช่วยกันทำให้เต็มที่เลยนะจ๊ะ
มาวางแผนกันก่อนดีไหมว่าเราจะวาดรูปอะไร
เรามาวาดกำแพงให้สวนสัตว์ก็น่าจะวาดรูปสัตว์น่ารักน่ารักนะ
วาดรูปสัตว์น้ำก็ดีนะเอาหลายๆแบบเลย
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาวาดร่างให้นะแล้วพวกเรามาลงสีกัน
เอ้าดื่มน้ำก่อนตู้เหนื่อยหรือเปล่าเนี่ย
ขอบคุณมากเลยนะเราไม่เหนื่อยหรอกสนุกดี
ตู้วาดสวยมากเลยนะจ๊ะ
จังสี่กำแพงกลุ่มเฮาต้องงามคักขนาดเลย
ว่าแต่เมื่อไหร่จะเสร็จละเนี่ยเราอยากลงสีจะแย่แล้ว
เดี๋ยวว่าเสร็จแล้วล่ะรอเดี๋ยวนะทุกคน เอาล่ะเสร็จแล้วพวกเรามาลงสีกันเลยดีกว่า
ทำอะไรกันอยู่นะโยม
สวัสดีครับเนนแก้ว พวกเรากำลังวาดกำแพงให้สวนสัตว์อยู่นะครับ
ทางโรงเรียนเราได้รับเชิญให้มาวาดรูปตกแต่งกำแพงนะคะ
โอ้โห วาดกันสวยมากเลยนะนี่
นี่ยังไม่เสร็จดีเลยนะครับ เหลือลงสีอีกนิดหน่อย ตรงนี้
มา งั้นเดี๋ยวเราลงสีให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเราว่าหัวใจตรงนี้ใช้สีเขียวดีกว่านะ จะได้ดูเกี่ยวกับป่าไม้ด้วย
ทำงั้นได้ไง หัวใจก็ต้องเป็นสีโทนนี้สิ แดงๆส้มๆเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ เราต้องเอาสีเขียวสิ โจทย์ที่เราต้องวาดคือสัตว์โลกกับป่าไม้ไม่ใช่หรอ
แต่เราจะเอาสีนี้
เราจะเอาสีนี้
สีนี้ไม่สนล่ะ เราจะเอาสีนี้ มีใครเห็นด้วยกับเรา มาลงสีกับเราเลย
คิดว่ารวมตัวกันแล้วจะชนะเหรอ งั้นใครคิดว่าสีเขียวสวยกว่า มากับเราเลย
มันต้องสีนี้
ทำงี้ได้ไงน่ะ มันต้องสีนี้ต่างหาก
มาสิ มาสิใครอยู่ฝ่ายเราอะมาช่วยกันหน่อยดิ
เอาสิ
อย่าไปกลัว พวกเราคนเยอะกว่า อยากทำอะไรทำเลย
อย่างนี้เขาเรียกพานนี่นา
ก็ไม่ยอมทำตามที่เราบอก ก็ต้องเจออย่างนี้แหละ
นี่แน่
มาสิ ได้เลยต้องการอย่างนี้ใช่
เอาสินี่แน่
พอ
ไหม
นี่แน่
ก่อนดีกว่าไหมโยมทั้งสอง ลองดูรูปนี้สิว่าตอนนี้มันเป็นยังไง
อุ้ย
แล้วกันสิห่วยวาดกันมางามๆนี่ทำกันเละหมดเลย
นั่นสิ เสียดายจัง
เห็นหรือเปล่าว่าการทะเลาะกันรุนแรงใส่กันไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นเลย มีแต่ทำให้แย่ลง
นี่ถ้าเณรแก้วไม่ห้าม ป่านนี้คงเละไปทั้งรูปแล้วล่ะ
คนเราน่ะมีความคิดแตกต่างกันได้ อาจจะมีขัดแย้งกันได้ แต่ถ้าเรามัวแต่ใช้อารมณ์ ใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหา เรื่องมันก็ไม่จบ กลับยิ่งแย่ไปกว่าเดิม
ถ้าสั้นเฮาควรทำจังไสล่ะครับ
เราก็คุยกันดีๆสิ การตกลงกันด้วยสันติวิธีน่ะ เป็นทางออกที่ดีที่สุดนะ รู้จักเปิดใจ รับฟังความคิดเห็นคนอื่น คิดอย่างมีเหตุผล ไม่ใช่คิดจะเอาแต่เรื่องของตัวเอง
จริงสินะคะ ถ้าพูดกันดีๆ รูปก็คงไม่เละอย่างนี้
กำแพงนี้ก็เหมือนบ้านเมืองเรานั่นแหละ ก่อนหน้านี้เราอยู่กันอย่างสงบ ความคิดใสสะอาด ทุกคนต่างช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มีอะไรก็ยิ้มให้กัน แต่ตอนนี้บ้านเมืองเราก็ไม่ต่างอะไรกับในรูปนี้เลย
เละตุ่มเปะบ่มีชิ้นดี
ใช่แล้ว ทำไมเราจะปล่อยให้บ้านที่เรารักกลายเป็นแบบนี้ล่ะ ใจเย็นๆ สงบจิตใจ แล้วหันมาคุยกันดีๆ พูดกันด้วยเหตุผลดีกว่านะ เราเป็นเพื่อนกัน เป็นคนไทยเหมือนกัน อย่าลืมสิ
เราขอโทษนะตู้ที่ทำอะไรแย่ๆลงไป
เราก็ขอโทษเหมือนกัน ต่อไปนี้เรามาคุยกันดีๆดีกว่านะ
ดีแล้วที่โยมทั้งสองเข้าใจกันได้ ต่อไปนี้ไม่ว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นจำไว้นะ ว่าสันติวิธีเป็นการแก้ปัญหาที่ดีที่สุด เราต้องแก้ปัญหาด้วยความสงบ อย่าก่อความวุ่นวาย ทะเลาะกันอย่างไร้สติ เพราะการทำแบบนั้นไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นเลย
สันตินี่ดีที่สุดจริงๆนะ กลับมารักกันเหมือนเดิมน่ะดีแล้ว
ค่ะแฟนๆรายการของเรานะคะนอกจากจะมีความคิดที่ยอดเยี่ยมแล้วเนี่ยก็ยังวาดภาพเก่งอีกด้วยเพราะฉะนั้นฉบับนี้จะต้องให้พี่ติ๊กศิลปินของเราเป็นผู้อ่านค่ะเชิญพี่ติ๊กเลยค่ะ
ได้เลยครับ ครับผมจดหมายฉบับนี้เป็นจดหมายเขาเรียกว่าหัวใจสีเขียวนะครับเขียนมาว่าสวัสดีครับพี่ติ๊กป้าหญิงใหญ่และพี่ช้างน้อยรวมทั้งพิธีกรทุกคนผมชื่อเด็กชายเอกชนเอ๊ะนึกว่าจะชื่อเด็กชายราชการ <laughs> เด็กชายเอกชนค้ำวงงามชื่อเล่นชื่อน้องเอกนะครับพี่ติ๊กป้าหญิงใหญ่และพี่ช้างน้อยผมมีอะไรจะมาเล่าให้พวกพี่ๆฟังทำไมคนเราจะต้องตัดต้นไม้ด้วยนะนั่นน่ะสิ <laughs> เพราะการตัดต้นไม้เป็นสิ่งที่ไม่ดีเพราะจะทำให้เกิดภาวะโลกร้อนและเราไม่ควรจะตัดต้นไม้เพราะต้นไม้ทำให้เราสดใสร่าเริงแจ่มใสอันนี้จริงนะครับและต้นไม้ยังให้ร่มเงาแก่เราอีกพี่ติ๊กว่าไหมครับถูกต้องครับน้อง ถ้าเราตัดต้นไม้ทำลายป่าแล้วสัตว์ป่าจะไปอยู่ที่ไหนนะ นั่นน่ะสิ <laughs> น่าสงสารจังนะพี่ๆถ้าอย่างนั้นเราจะทำอย่างไรกันนะพี่ๆช่วยกันคิดหน่อยติ๊ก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 นั่นแน่ <laughs> ผมคิดออกแล้วถ้าเราไม่ตัดไม้ทำลายป่าธรรมชาติก็จะทำให้สัตว์ป่ามีที่อยู่อาศัยมากขึ้นถ้าเป็นอย่างนั้นเราก็ควรจะปลูกต้นไม้ให้มากเพื่อให้สัตว์ป่ามีที่อยู่และการที่เราปลูกต้นไม้ก็จะทำให้โลกใบนี้อุดมสมบูรณ์ไปด้วยธรรมชาติและยังทำให้พ่อหลวงของเรามีกำลังใจมากขึ้นที่เห็นพวกเราชาวไทยทุกคนช่วยกันปลูกต้นไม้ไม่ทำลายป่าไม่ทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลองเพราะจะทำให้เกิดน้ำเน่าเสียปลาตายส่งกลิ่นเหม็นทำให้ผู้คนเดือดร้อนไปตามด้วยเพราะฉะนั้นเราไม่ควรจะทำอย่างนั้นและสุดท้ายนี้พี่ติ๊กป้าหญิงใหญ่พี่ช้างน้อยรวมทั้งผมต่อไปนี้เราจะปลูกต้นไม้ไม่ตัดไม้ทำลายป่าพี่ติ๊กป้าหญิงใหญ่พี่ช้างน้อยเวลาผมไปตลาดกับคุณพ่อคุณแม่ผมเห็นคนในตลาดเขาชอบใช้ถุงพลาสติกจังนะทำไมเขาไม่ใช้ถุงผ้าหรือตะกร้าเพราะถุงพลาสติกจะทำให้เกิดขยะมากขึ้นถ้าทีหลังเราไปตลาดควรใช้ถุงผ้าหรือตะกร้าแทนถุงพลาสติกเพื่อโลกที่งดงามสดใสสดชื่นน่าอยู่ยิ่งขึ้นพี่ติ๊กป้าหญิงใหญ่พี่ช้างน้อยถ้าจดหมายที่ผมเขียนมานี้ได้รับการอ่านออกอากาศผมขออุปกรณ์กีฬานะครับนั่นแน่เพราะการเล่นกีฬาเป็นสิ่งที่ดีทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงและผมมีกลอนเล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับ รักโลกป่าไม้ดูแลธรรมชาติรักษาแม่น้ำลำคลองเพื่อชาติไทยของเราจากเอกชนคำวงงาม
โห
Green Thinking หัวใจสีเขียวครับ
โอ้โห สวยมากๆเลย สวยจริงๆนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้หลานเอกชนป้าหญิงใหญ่ปลื้มที่สุดทุกประเด็นเลยนะ
ครับ
ถ้าทุกคนปฏิบัติได้อย่างหลานเอกชนเขียนมา โลกเราอยู่รอดแน่ๆใช่ไหมคะพี่ติ๊ก
แน่นอนครับ
สำหรับเพื่อนๆที่มีเรื่องราวดีๆแบบนี้ ก็ส่งมาเล่าสู่กันฟังได้ที่ รายการ Puenkaew ตู้ปน 122 ปทจ จตุจักร กรุงเทพ 10900 นะครับ
และสำหรับเด็กๆที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรก็ตามนะคะอย่าลืมติดต่อไปที่สายเด็ก 1387 นะคะโทรฟรี 24 ชั่วโมงทุกวันค่ะ
ฮ่าฮ่าช้างน้อยไม่ชอบตอนนี้เลยล่ะครับทำไมเวลาต้องหมดอีกแล้วล่ะครับเนี่ย
ช้างน้อยไม่เป็นไรครับเพราะว่าเดี๋ยววันจันทร์หน้าเราก็มาพบกันใหม่ก็ขออวยพรให้เด็กไทยทุกคนจงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็มีหัวสมองที่แจ่มใสนะครับเจอกันใหม่ในวันจันทร์หน้าครับ 1 2 3 วันจันทร์หน้าเรามาเจอกันวันจันทร์หน้าเรามาเจอกันกับรายการ Puenkaew สวัสดีครับบ๊าย
สวัสดีครับบ๊าย
บ๊ายบ
บาย
บาย
าย